สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Cookie Run Oven Break นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูเนาะว่า patch กลางเดือนที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูจากกิจกรรมอันนี้ก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวรับรางวัลอันนี้ก่อน อ่ะ อีเวนต์อันแรกนะครับ จะเป็น mission สมบัติปริศนากล้องแชะอเนกประสงค์นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับทำภารกิจ ด้านล่างนะเพื่อเก็บตัว point แล้วก็ พอเก็บ point ครบ100 point เนี่ยก็จะได้ของรางวัลอันสุดท้ายก็คือตั๋วสุ่มสมบัตินะครับ อันต่อไปเป็น mission guild นะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คือทำภารกิจทางด้านขวานะเพื่อเก็บสะสม point แล้วก็รับรางวัลทางด้านซ้ายนะครับ อันต่อไป mission ปริศนาคุกกี้รสไซมัสแคทอันนี้ก็เป็นคุกกี้ตัวใหม่ที่มาใน patch กลางเดือนนี้นะครับ ก็ต้องมีคุกกี้ก่อนนะครับ โอเค กิจกรรมบอร์ดเกมกลับมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปทำ mission กิจกรรมนะเพื่อเก็บตัว point ลูกเต๋านะครับ ต่อการเดินกระดาน1ตาเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้100 point นะถ้าจำไม่ผิด50หรือ100เนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะฮะ ก็คือให้เราเก็บทำภารกิจเพื่อเก็บ point นะฮะประมาณนี้ โอเค อ่ะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูเมนู play ก่อนเนาะนะครับสำหรับคุกกี้ challenge ไดโนดอกไม้น้ำอันนี้ผมรับรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คือ challenge นี่หมดเวลาไปแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่ม challenge ของรสไซมัสแคท เข้ามานะครับ เดี๋ยว challenge ของรสหมันฝรั่งเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลย <laughs> เดี๋ยวรอติดตามนะฮะ งานประกวดผักยักษ์ตอนนี้ chapter 2เปิดแล้วนะครับ ก็สามารถไปเล่นกันได้เนาะนะครับ ก็ตัวแรกนะครับเริ่มด้วยที่คุกกี้รสสมุนไพรนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเนาะ โหมดสนามแข่ง Master Land ตอนนี้มีด่านใหม่เข้ามานะครับด่านที่3ก็คือห้อง robot คุกกี้สุดล้ำนะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจหน่อยดีว่า <laughs> ด่านเป็นไง อ่ะ ดูสักนิดนึง อ๋อ ด่านนี้ผมเคยเล่นแล้วฮะ ลักษณะการวางสิ่งกีดขวางรวมถึงด่านเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเคยเล่นมาแล้วนะ แต่รู้สึกว่าไปด่านหลังๆน่าจะยากอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวขอดูด่านต่อไปอ่ะนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ดูแบบคร่าวๆนะฮะสำหรับ ด่านใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเนาะ นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรละนะครับสำหรับ เมนู play เลือกโหมดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาถึงเรื่องของคุกกี้ตัวใหม่นะครับ โอเค อ่ะ สำหรับรสไซมัสแคทนะครับ คุกกี้ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้แต้มดาวลูกกวาด 802 point นะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกฟรีได้นะครับ แล้วก็เพชรของรสไซมัสแคทนะครับ ก็คือสเลดผู้กำกับ นะฮะ โอเค อ่ะ ต่อไปก็ ไปเริ่มอัปเกรดนะฮะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้หน้าแรกก่อนนะ เพราะว่าต้องคอยให้คะแนนกำลังใจคุกกี้อะครับ ก็คือคะแนนอันเนี้ย อันนี้ก็ต้องเอามาไว้หน้าแรก รู้สึกจะอยู่ด้านล่างมันเนี่ย อ๋อ อยู่ด้านล่าง อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเกรดเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวช่วงแรกๆนี่ผมขออัปเกรดโดยการใช้เพชรไปก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเวลหลังๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ตัว potion นะฮะ ตอนนี้เลเวล7 <coughs> Level up แล้วครับ เลเวล324งั้นก็ ใส่ไปเลยแล้วกันครับ potion โอเค ฉายานะครับ ดาวพรมแดงนะครับ ฉายาของคุกกี้รสไซมัสแคทนะฮะ อ่ะ ต่อไปอัพตัวเพชรนะฮะ อ้าว เมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้เอาติ๊กถูกออก อันนี้ผมเริ่มใช้ potion ที่เวล11แล้วกัน อ่ะ โอเค เรียบร้อย ความสามารถของ เพชรนะครับ ก็คือพลังชีวิตลดช้าลง 15% นะฮะ ใช้ความสามารถทุกๆ 18.8 วินะฮะ ระยะเวลาถ่ายทำ 5 วิ คะแนนเตรียมถ่ายทำ 300,000 คะแนน แล้วก็คะแนนถ่ายทำ 1,200,000 นะฮะ ก็คือตัวเนี้ยจะได้ทั้งคะแนนแล้วก็ พลังลดช้าลงนะฮะ อ่ะ ต่อไปก็อัพ candy รู้สึกจะมี skin ด้วยเนาะ skin อันนี้อ๋อได้จากกิจกรรมงานประกวดผักยักษ์ ก็คือต้องไปทำอีเวนต์นะฮะ ถึงจะได้ skin นะฮะ อ่ะโอเค ต่อไปก็ ขอพร เพิ่มคะแนนเหรียญทั้งหมด ผมยังไม่เอาดีกว่า เมื่อกี้ผมเห็นพรคือเพิ่มคะแนนเยลลี่หมี่ทุกชนิดนะเดี๋ยวเอาพรนั้นก่อนนะ เดี๋ยวพรนอกเหนือจากเนี้ย ถ้าอยากได้อะไรเดี๋ยวซื้อช่องเก็บพรเพิ่มก็ได้เนาะ เพราะว่า จะมีให้ซื้อช่องเก็บพรเพิ่มอะฮะ <coughs> ก็คือเอาพรนี้ไปก่อน สำหรับเพิ่มคะแนนเยลลี่หมี่อะฮะเมื่อกี้ที่เห็น เนี่ยพรเนี้ยแต่ต้องขอเป็น legend นะฮะ ปกติผมต้องเอาพรระดับ legend อยู่แล้วฮะ ทุกตัว อ่ะได้แล้วครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่หมี่ทั้งหมด 385 คะแนน อ่ะเรียบร้อยเนาะกับการอัปเกรดคุกกี้นะครับรสไซมัสแคทนะครับ กับ เพชรสัตว์เลี้ยงนะฮะอ่ะต่อไปไปลองเล่นกัน อ่ะเหลือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือต้องไปเล่น chapter 2 10 เกมนะฮะ ก็จะได้ตัว skin ล็อบบี้มาละ นะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกัน เดี๋ยวให้กำลังใจคุกกี้ก่อนนะคะแนน <coughs> Land ที่ผมจะ test เล่นนะครับ เอา land หนึ่งมั้งครับ <laughs> land แรกเลย land ที่หนึ่ง ถอดสมบัติออกให้หมดฮะ เหลือเอาไว้แค่ land หนึ่งไม่ต้องใส่แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันฮะ อ๋อ โอเค ประมาณนี้ครับ ความสามารถ ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะ ก็คือเปิดความสามารถมาคือเราต้องไป เข้าเขาเรียกอะไรนะ เฟรม เข้าเฟรมเนาะ เพื่อที่จะถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวรอเกตบนหัวเต็มอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ก็คือเราต้องไปเข้าเฟรม เพื่อถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็พอถ่ายรูปเสร็จ ก็ต้องไปขึ้นรถเนี่ยครับ นี่ก็จะได้คะแนน สำหรับความสามารถเพชรนะครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นไปแล้วเนาะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ มันก็จะมีนับถอยหลังนะครับ ก็คือช่วงระหว่างเนี้ยเลือดจะลดช้าลงเนาะ ใช่ปะ เลือดจะลดช้าลง เมื่อกี้สังเกตเหมือนจะมีรูปไอคอนห้ามชนบ้างเมื่อกี้ ตอนที่เพชร แสดงความสามารถนะฮะ มาละ เนี่ยเหมือนเป็นรูปห้ามชนเนาะ แล้วถ้าผมชนจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวลองดู อ๋อ ก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบ ความสามารถจะแบบ ไปเลยอะฮะ แล้วถ้าผมไม่เข้าเฟรม ก็จะไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะ คะแนนก็จะหาย อ๋อ ก็จะไม่มีรูปคุกกี้โชว์ในนี้ครับ โอเค อันนี้ก็เทสดูเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งเนาะ อ๋อ อันนี้คือเราหลบขึ้นรถไม่ได้ครับ คือยังไงเราก็ต้องขึ้น แต่ถ้าหลบเฟรมถ่ายรูปอ่ะ อันนี้คือจะรู้สึกจะหลบได้2อันนะฮะ อันแรกนี่คือหลบไม่ได้ละ เหมือนอันแรกคือต้อง บังคับต้องถ่ายรูปนะ อันนี้ test <laughs> ดูเฉยๆว่าจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนอันนี้คือ ถ้าเราชน ก็จะไปเลยครับ นี่ ก็แสดงว่าช่วงที่เพชร แสดงความสามารถอ่ะ คือเราพยายามอย่าชนนะฮะ ช่วงที่เพชร นับถอยหลังนะครับ นับถอยหลัง cooldown เมื่อกี้ อ๋อ เราจะได้คะแนนด้วยครับ ได้คะแนน แล้วก็พลังงานลดช้าลง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับความสามารถของคุกกี้ตัวใหม่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ <laughs> ผมน่าจะขอตัวเวลาไปเล่น ทำกิจกรรมเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวคลิป งานประกวดผักยักษ์นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปเนาะสำหรับคลิปทำคะแนนนะครับ ประมาณนี้ โอเค นอกนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ สำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็หลักๆที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ ก็คือคุกกี้ตัวใหม่นะครับ รสไซมัสแคทนะครับ เพชร สเลดผู้กำกับ นะฮะ ความสามารถก็คือพลังลดช้าลงนะครับ 15% นะฮะ โอเค แล้วก็กิจกรรม สมบัตินะครับ แล้วก็กิจกรรม mission คุกกี้นะครับ ส่วน เมนู play นะครับ ก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือคุกกี้ challenge นะครับ ของไซมัสแคทนะครับ งานประกวดผักยักษ์ chapter 2 ก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ Master Land ก็มีเพิ่มด่านใหม่เข้ามานะครับ ด่านห้อง robot คุกกี้สุดล้ำนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้กลับมา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ